สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นาราพาไปชิลสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะพาทุกๆคนมา unbox กล่องจุ่ม
unbox กล่องสุ่ม
ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็น collection Baby Three นะคะ Kindergarten นะคะ เป็น Baby Three คอน้องอนุบาล ซึ่งเป็นตัวที่แม่ปุ๊กอะได้น้องหมีเหลืองกับน้องไดโนเสาร์มาแล้ว จะบอกว่าน้องหอม
ไดโนเสาร์ หอมมาก
คอนี้อาจจะไม่ค่อยฮิตนะ แต่แม่ปุ๊กชอบชอบไม่รู้ทำไม
ชอบชอบชอบหนูชอบตัวนี้
มัน เพราะว่ามันตัวแน่นแล้วก็ขนมันย่อย
<laughs> ขนมันแบบขยกขยิกอะทุกคน
ตัวน้องแน่นแล้วน้องมีกลิ่นหอมนะวางไว้บนเตียงด้วยทุกวันเลยเพราะน้องหอมมาก
สองตัวนี้คือตัวที่หนูได้มาแล้ว
ซึ่งแม่ปุ๊กจะตามหาน้องคนนี้จะได้เป็นไฟจราจร ตามหากระต่ายแดง
กระต่ายแดงกับกระต่ายชมพู
แต่ กระต่ายชมก็น่ารักดีก็ไม่ติดมา จะได้ไฟจราจรไหมเริ่ม อ่ะตัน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 ตัวเนี้ยแม่ปุ๊กแกะชกในไลฟ์มาอาศัยดวงแท้ๆ แต่ยังไม่บอกคุณผู้ชมนะว่าแม่ปุ๊กได้ใคร แต่ตัวเนี้ยสุ่มมาไม่รู้ สุ่มมาเลยไม่รู้ โอ้น่ารัก
แกะทางนี้ดีกว่า
ตาร้องไห้ เมื่อไหร่จะตาน้ำ เมื่อไหร่ตาน้ำจะมา แต่น้องกระต่ายชมมาแล้วนะ แก้มอมข้าวอีกแล้ว เหม่งชมอมข้าว หอมฟรุ้งจรุงจิตจรุงใจ ตาร้องไห้ ตาร้องไห้ น้องงอนใครเนี่ยตุ๊บป่องมาเลย อันนี้แก้มสตอ
ของอะไรยังแกะไม่ได้เลย
กล่องเละแล้วจ้ะ กล่องเละแล้ว
ก็แม่ไม่เก็บกล่อง
มันเหนียวมากเลยซิเคร็ตเนี่ย
อย่าเพิ่งดูการ์ด ทุกคนจะได้อะไร กลิ่นหอมฉุนออกมาเลยอะทุกคน ทำไมมันดวงดีขนาดเนี้ย
อะไรมันจะขนาดนี้พระเจ้า นี่ไม่ได้เตรียมนะ ไม่ได้เตรียมเลยนะ โอ้โห ขอบคุณสวรรค์ ขอบคุณ
แต่ตากิ้งอ่ะหน้ากูนะอีกแล้ว
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะ ได้
น่ารัก
จบแล้วคราวนี้เอ้
น่ารัก
ย
น่ารัก
หอมฟุ้งจะลงจิต อุ้ยเดี๋ยวไปกด5ดาวให้ร้านก่อนคือนาง เอ๊ะน้องงงปะน้องอย่างเงี้ย น้องอย่างเงี้ย
น้องแบบเนี้ย แม่ดูตาเหมือนไหม
น้องแบบ เอียงคอ 45 องศา แม่ปุ๊กจะโชว์เหนียงเพื่อ โอเค แล้ววันหลังเรามา unbox กันใหม่ แล้วก็ติดตามชมไปด้วยนะว่าคราวหน้าแม่ปุ๊กจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ดิสนีย์แลนด์ญี่ปุ่น spoil ไว้ก่อนเลย ติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย